ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Must V ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพื่อนๆวีก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะว่าเอ่อตอนที่ไปอยู่ที่เมืองแขกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ทำให้วีรู้สึกเฮ้ยมันเป็น culture shock ของวีมากๆ แล้วก็เวลาที่วีใช้ในการปรับตัวนะคะทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไม่รอช้าเลยแล้วกันนะคะ สิ่งที่มันเป็น culture shock อย่างแรกเลยก็คือตอนที่เราไปถึงอะค่ะ เราจะเห็นคนเนี่ยใส่ชุดประจำชาติของเขานะคะ นั่นก็คือชุดอาบายาหรือว่าชุดดิดแดชนะคะ ถ้าวีเรียกไม่ผิดนะคะ ผู้หญิงก็จะใส่ชุดแบบนี้ และผู้ชายก็จะใส่ชุดแบบนี้ค่ะทุกคน คือชุดทั้งสองเนี่ยเป็นชุดประจำชาติของเขานะคะ เขาก็เชื่อในการที่ว่าเขาต้องปกปิดเรือนร่างของตัวเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนชุดเนี้ยค่ะเขาใส่แบบเป็นชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ศาสนาของเขาอะค่ะ เอาง่ายๆเลยเนี่ยเขาไม่ให้โชว์ลำแข้งลำขาหรือแม้กระทั่งส่วนแขนหรือส่วนที่เป็นผิวพรรณของเรานะคะ ส่วนที่เป็นลำตัวของเราเนี่ยออกข้างนอกจะไม่ได้โชว์ในเรื่องของตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเขาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของแบบขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำตามกันมาสืบทอดต่อกันมาอะไรแบบนี้นะคะ วีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแบบว่าอะไรที่เป็น rich culture เหมือนกันนะในเรื่องตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็แปลกใจไงเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยอะทุกคนแบบไม่เคยเจอมาก่อนที่แบบว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาใส่ชุดแบบนี้ และสิ่งที่มันช็อกวีมากกว่านั้นก็คือวีอะค่ะมีเพื่อนที่แบบว่าเป็นอิสลามนะคะ อยู่ที่กาตาร์ค่ะเขาก็ใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันค่ะทุกคน ผู้หญิงที่นั่นนะคะ เอาง่ายๆเลยอะเขาจะไม่เปิดเผยตัวตนต่อหน้าผู้ชายที่ไม่รู้จักนะคะ คือเขาจะไม่โชว์เรือนร่างเขาค่ะทุกคน ข้างในนั้นนะคะนางจะเป็นอะไรที่ fashionable มากจ้าถ้านางถอดผ้าคลุมนั้นออกมานะคะโอ้โหนางจะแต่งตัวแบบ เปรี้ยวมากทุกคนวีเห็นมากับตาตัวเองเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงกาตาร์นะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเป็น high profile หน่อยนะคะ ข้างในนั้นนะคะ ทั้งหัวจรดเท้านะคะ ก็จะแบบว่าแบรนด์เนมทั้งตัวค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ช็อกวีเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาอยู่ออกไปข้างนอกเนี่ย ผู้ชายข้างนอกไม่ได้เห็น คือชุดแบบนี้ได้เห็นแค่แบบสามีฉัน และก็เห็นแค่แบบคนในบ้านฉันหรือคนในครอบครัวฉันเท่านั้น ก็เป็นอะไรที่มันแปลกมากๆสำหรับวีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ culture shock อย่างแรกของวีค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แหละว่าเนื่องด้วยประเทศเขาอะค่ะทุกคนเป็นประเทศมุสลิมเนาะ เออเหมือนกับศาสนาหลักของเขาอะคือศาสนามุสลิมอะค่ะทุกคน เขาก็จะไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็จะไม่มีการรับประทานหมูค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้ววีก็รู้แหละ แต่ว่าก่อนที่จะย้ายมาค่ะ เราไม่ได้คิดว่ามันจะ strict ขนาดนี้นะคะ ซึ่งในกาตาร์เนี่ยคือไม่มีที่ไหนเลยที่ขายหมู และก็แอลกอฮอล์ก็จะขายเฉพาะไนท์คลับแล้วก็ร้านบาร์ที่นั่งดื่มเหล้าเท่านั้นนะคะ เราสามารถมีสิทธิ์ที่จะครอบครองแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าเราต้องมี license ค่ะทุกคนก็เหมือนกับว่าต้องขออนุญาตจากทางรัฐบาลในการถือครองแอลกอฮอล์หรือว่า รับประทานหมูนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วีค่อนข้างที่จะช็อกเหมือนกัน เพราะในขณะที่วีอยู่ Doha วีก็ไม่เคยได้ทานหมูเลยค่ะ แต่วีจะได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็คือในช่วงที่ ไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าแบบว่ามีแบบไปปาร์ตี้ข้างนอกแบบ accommodation อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือไปปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่ในคลับอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็จะมีแอลกอฮอล์ขายค่ะแต่ว่าแพงมากๆค่ะทุกคนคือเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันแพงจริงๆมันก็เลยทำให้วีรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยค่ะก็เป็น culture shock ที่เราไม่เคยเจอมานะคะแล้วก็ culture shock ต่อมาเลยจ้าทุกคนนั่นก็คือที่นี่อะค่ะด้วยความที่เขาเป็นประเทศมุสลิมเนาะเขาก็จะไม่นิยมโชว์เรือนร่างค่ะเอาง่ายๆเลยนะเราจะโดนแนะนำตั้งแต่ตอนที่เรามาถึง Doha เลยค่ะกับการที่เราอยู่บริษัทเลยว่าการที่ยูจะออกไปข้างนอกเนี่ยยูไม่สามารถที่จะใส่สั้นแบบสเมอร์จิหรือว่าไม่สามารถที่จะแบบว่าใส่สายเดี่ยว แล้วออกไปข้างนอกได้เหมือนกับที่เราอยู่ประเทศไทยหรือว่าเหมือนกับที่เราอยู่ประเทศที่แบบว่าค่อนข้างจะเสรีนะคะเพราะว่าประเทศเขาอะค่ะจะค่อนข้างที่มีความ conservative มากนะคะก็คือตรงนี้ค่ะเราก็จะต้องคลุมไหล่เราและก็ใส่กางเกงที่เลยเข่าลงไปนะคะต้องเป็นกางเกงที่ปกปิดเรือนร่างค่ะส่วนที่แบบว่ามันค่อนข้างจะเย้ายั่วยวนนิดนึงโชว์ไม่ได้ค่ะทุกคนจริงๆแล้วมันมีมีอีเมลอะค่ะที่ส่งมาก่อนที่เราจะแบบว่าย้ายไปที่นั่นแล้วว่าการแต่งกายของคนเป็นยังไงคือเขาก็จะมีบอกมีแนะนำเราแต่เราไม่รู้ว่ามันจะ strict ขนาดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะใส่ออกไปข้างนอกได้นะคะคือคือวีอะค่ะเคยแบบเจอประสบการณ์กับตัวเองเลยนะทุกคนตอนนั้นแบบไปเดินห้างแล้วเราก็ใส่เสื้อที่มันแบบเหมือนกับเสื้อ crop อะเขาเรียกแต่มันก็จะโชว์พุงเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างนะคะวีก็ไปกับเพื่อนสาวอะค่ะเพื่อนแอร์ด้วยกันนะคะแล้วพอเราไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างอะค่ะเราก็ตกใจมากคือมีผู้หญิงคนนึงอะค่ะใส่ชุดอบายานะคะคือตอนที่วีกำลังเลือกของอยู่อะแล้วปรากฏว่าเสื้อมันเปิดขึ้นมานิดนึงคือเห็นแผ่นหลังเราอะค่ะแล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาก็แบบ you แล้วเขาก็ดึงเสื้อวีลงอะค่ะทุกคนคืออารมณ์เหมือนกับว่าเนี่ย you ระวังหน่อยมันเปิดเดี๋ยวผู้ชายคนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววีก็แบบ อ๋อโอเค thank you คือเข้าใจว่าเขาแบบคือเหมือนกับว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วเข้าใจว่าเขาเป็นห่วงเราเขาก็ไม่อยากให้แบบคนอื่นมามองเราอะไรแบบนี้แต่สำหรับเรามันไม่ใช่การที่เราโชว์มันเหมือนกับเป็นชีวิตปกติของเราอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขาค่อนข้างจะเคร่งกันมากๆเลยค่ะทุกคนในเรื่องของการโชว์เรือนร่างนะคะทุกคนและก็ culture shock ต่อมาเลยนะคะของวีเลยก็คือคนที่นี่อะค่ะเขาจะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วในศาสนาอิสลามอะค่ะถ้าเราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องศาสนามาเนาะก็จะรู้ว่าเขาจะละหมาดกันวันละห้าครั้งนะคะหรือว่าสวดมนต์กันวันละห้าครั้งค่ะทุกคนมันก็จะเป็น culture shock ของวีอย่างหนึ่งที่เป็นอะไรที่วีไม่คุ้นเคยแล้วก็ยังไม่ชินค่ะทุกคนตอนที่ได้ accommodation ครั้งแรกเลยนะคะที่ย้ายไปอยู่ที่กาตาร์เนี่ยจะได้ accommodation ได้หอพักที่ติดกับมัสยิดค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะสวดเป็นเวลาเริ่มแรกเลยค่ะตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะตีสี่คือเรากำลังนอนอยู่อะทุกคนพอภาพออกมาแล้วแบบมันแบบเฮ้ยได้ยินเสียงแบบสวดปลุกตอนตีสี่อะทุกคนแล้วมันไม่ได้เป็นเสียงที่แบบเบาคือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเขาเตือนว่าทุกคนต้องตื่นมาสวดแล้วนะตอนตีสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมัน ฉันมาทำอะไรที่นี่คนนึกออกว่าทุกคนแล้วมันเป็นความที่แบบเราไม่ชินมากๆนะคะ กับเรื่องนี้จนแบบทุกวันนี้ถ้าให้ให้เรากลับไปอยู่อีกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราจะยังไม่ชินกับเรื่องนี้ แล้วเวลาการสวดของเขาอะค่ะสวดแต่ละทีมันไม่ใช่สวดมนต์เหมือนกับสวดในใจแบบเหมือนเราอะค่ะ มันคือการสวดออกเสียงที่มีแบบเขาเรียกว่าลำโพงอะทุกคนลำโพงอยู่ที่มัสยิดอะค่ะเพื่อที่มันจะกระจายเสียงออกไปแบบรอบกาตาร์ประมาณนั้นนะคะวีก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ชินอะคือคือมันเป็นอะไรที่ทำใจยากมากๆนะคะแล้วก็ ไม่เคยชินเลยกับเรื่องสวดอะค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราแบบเออทำกับข้าวอยู่อยู่ในห้องพักของเราอ่ะสวดอีกแล้วอ่ะก่อนเราจะนอนอ่ะสวดอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นการที่แบบว่าเราเอ่อไปดูถูกอะไรนะต้องบอกไว้ก่อนแต่มันเป็นเอ่อประสบการณ์ส่วนตัวของวีที่วีรู้สึกว่ามันเป็น culture shock มากด้วยความที่วีเนี่ยไม่ชินเลยกับเรื่องแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเอ่อ culture shock อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นกับตัววีนะคะแล้วก็ต่อมาเลยค่ะคนที่นี่นะคะจะมีหลากหลายเชื้อชาติมากๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอเชียแอฟริกัน European อเมริกันจะมีหมดเลยนะคะทุกคนคือเอาง่ายๆเนี่ยมันจะเป็น multicultural มากๆเพราะว่าประเทศกาตาร์เนี่ยเป็นแบบศูนย์รวมเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าคนเนี่ยเข้ามาทำงานเยอะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ experience คนหลายๆ nationality นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนแรงงานที่มาจริงๆเนี่ยจะมาจากสามประเทศใหญ่ๆนั่นก็คืออินเดียบังคลาเทศแล้วก็ปากีสถานนะคะซึ่ง คนจากสามประเทศนี้อ่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะทุกคนจะเป็นอะไรที่มีเค้าโครงหน้าไปในทำนองเดียวกันเนาะแล้วเวลาเราไปไหนอะค่ะเราก็จะเจอเยอะมากๆเพราะว่าเขาจะทำงานแบบเป็นแรงงานหรือว่าเอ่อเวลาเราไปซื้อของตามร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเขาอยู่ในช็อปค่ะทุกคนแล้วเราเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่รู้ว่าเขามาจากประเทศไหนแต่เราใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเนาะแต่บางทีอะค่ะเวลาเราไปสั่งอาหารแบบสั่ง delivery อะไรเงี้ยแล้วส่วนมากเลยนะก็จะเป็นคนอินเดียที่รับสายหรือว่าคนอินเดียที่ทำร้านค้าอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนด้วยสำเนียงเขาด้วยแล้วก็ด้วยความเร็วของการพูดเขาด้วยก็จะเป็นแบบลาดูลาดูลาดูอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ซึ่งตรงนี้แบบว่าเออถ้าใครอยากจะฟังสำเนียงแบบอินเดียพูดภาษาอังกฤษนะลอง type YouTube แล้วก็ลองหาดูนะทุกคนซึ่งสำเนียงมันจะเป็นการที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่ชินมากๆนะคะแต่ว่าเราจะได้ยินแบบตลอดเวลารอบๆตัวเรานะคะเพราะว่าคนเอ่ออินเดียหรือว่าคนปากีสถานแล้วก็คนบังคลาเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยเยอะมากๆแล้วสไตล์การพูดเขาก็จะแบบคล้ายๆกันแล้วก็ appearance เขาก็จะคล้ายๆกันเราก็ไม่สามารถแยกได้ว่าเขามาจากไหนแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่วีกำลังจะพูดเนี่ยคือสำเนียงเขาฟังยากมากๆนะคะจนแบบเราพยายามที่จะฟังแล้วแต่ด้วยความที่เขาพูดเร็วด้วยแล้วก็สำเนียงเขาจะเป็นแบบ ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่ชินค่ะทุกคน เออ นั่นก็คือสิ่งที่แปลกตาแปลกใจสำหรับวีมากในการที่ย้ายมาอยู่ Doha นะคะนอกจากที่พูดไปแล้วขอเพิ่มนิดนึงค่ะทุกคน นั่นก็คือที่กาตาร์เนี่ยคนฟิลิปปินส์เยอะมากๆค่ะทุกคน คือเยอะแบบ เยอะจนเกลื่อนอะทุกคน คือเอาง่ายๆเราไม่ต้องแบบถามเลยว่ามาจากไหน คือเรารู้โดยสำเนียงเขาด้วย โดยแบบอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยมาทำงานบริการที่กาตาร์เยอะมากๆนะคะ จริงๆแล้วงานเราก็เป็นงานบริการ แต่ว่าในกรณีที่วีพูดถึงเนี่ยมันก็คืองานบริการในด้านของการเสิร์ฟ การนวด การทำเล็บ หรือว่าเป็นพยาบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีคนฟิลิปปินส์เยอะมากๆค่ะทุกคน คือเอาง่ายๆเนี่ยเราจะเห็นแบบทั่วไปตามท้องถนนเลยนะคะ ซึ่งเราเห็นแบบนี้เราก็จะแบบรู้เลยว่าโอเคเขาแบบเป็นฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งวีก็จะโดนทักเยอะมากนะทุกคน แบบเหมือนกับว่าโดนเหมารวมไปด้วยว่าเราเนี่ยเป็นฟิลิปปินส์อะไรอย่างนี้นะคะ แอร์ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยชอบโดนทักว่าเป็นฟิลิปปินส์นะคะ เพราะว่าคือเอาง่ายๆคือเราก็รักในความเป็นไทย เราก็ไม่อยากให้คนมาทักว่าเราเป็นชาติอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆในสังคมแอร์เอ่อแอร์แขกเนี่ยก็จะมีคำเรียกฟิลิปปินส์ว่าผินนะคะทุกคน คือผินก็จะมาจากปินนะคะ ปินแล้วก็เราก็ผันนิดนึง เพราะถ้าเราพูดปินเขาก็จะรู้ว่าเวลาเราเรียกเขาเนี่ยเออเรา mention ถึงเขาอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็จะแบบเออผินคนนั้นผินคนนี้ผินนั่นไงผินนี่ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภาษาแอร์แขกนะคะ ก็จะหยอกล้อกันเล่นตลกๆไปนะคะ ในวงไทยนะคะ เราก็จะแบบชอบล้อกันเล่นนะคะ ทุกคนล้อเล่นเป็นเรื่องแบบสนุกสนุกตลกตลกไปนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ offend ใครนะคะทุกคน โอเคค่ะ และก็ต่อมานะคะ ในการที่อยู่ที่ Doha เนี่ย คนที่เนี่ยค่ะ จะชอบดูดบารากุมากค่ะทุกคน บารากุคืออะไร นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะทุกคน คือเอาง่ายๆเลยเนี่ย ด้วยความที่เขาไม่สามารถที่จะดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะ เขาก็ต้องใช้บารากุเพื่อความฟิน เพื่อความฟินแทนแอลกอฮอล์นะคะ คือเอาง่ายๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายของที่นี่นะคะ คนก็เลยชอบที่จะดูดบารากุหรือว่าชิชามากๆนะคะ มีอยู่แบบเกือบจะทุกๆร้านอาหารเลยนะคะ อันนั้นก็คือชีวิตที่ Doha ค่ะ ต่อมาเลยที่วีรู้สึกว่ามันเป็น culture shock อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการแบ่งแยกเพศของคนที่นี่ค่ะทุกคน คือเอาง่ายๆเลยเนี่ย เขาจะมีการแบ่งแยกไว้ชัดเจน มากๆเลยนะคะ ว่าสิ่งนี้สำหรับผู้หญิงและสิ่งนี้สำหรับผู้ชายแม้กระทั่งที่นั่งในสาธารณะค่ะ เวลาที่เราไปติดต่องานเออตามหน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีที่นั่งแยกไว้เลยว่าตรงเนี้ยสำหรับ women นะแล้วตรงเนี้ยเป็นสำหรับ men นะคือไม่ให้นั่งรวมกันนะคะทุกคนเขาจะถือมากๆในเรื่องของการแบ่งเพศหญิงเพศชายนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาค่อนข้างจะ strict กับเรื่องเรื่องนี้มากนะคะ คือวีก็เคยเอ่อตอนนั้นไปติดต่องานอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วรู้สึกว่าจะอยู่ใน ออฟฟิศแบบเราก็เหมือนกับว่าเราไปนั่งที่นั่งของผู้ชาย แล้ว security เดินมาเลยแล้วก็แบบ ma'am, you cannot sit here, this is for men. แล้วก็แบบเฮ้ยมันแบบ matters ขนาดนั้นหรอ ด้วยความที่เราไม่รู้เราก็ต้องแบบโอเค I'm sorry แล้วเราก็ต้องย้ายไปนั่งที่ที่มันเป็นที่ที่จัดไว้สำหรับผู้หญิงค่ะทุกคน ซึ่งเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ strict มากนะคะใน Doha ค่ะ ไม่แค่นั้นค่ะทุกคน คือผู้ชายกับผู้หญิงนะคะทุกคนในที่สาธารณะเนี่ยสมมุติเราเป็นแฟนกันเราออกที่สาธารณะค่ะ เราออกไปข้างนอกแบบไปอยู่ใน Public Eyes อย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะจับมือกันได้ค่ะทุกคนด้วยความที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเขานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีเขานะคะ คือที่ตะวันออกกลางอะค่ะเขามีอะไรที่ค่อนข้างจะ strict กับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเขาห้ามที่จะจับมือกันในที่สาธารณะค่ะทุกคนเราไม่สามารถที่จะจูจีกันได้ในฐานะแฟนในที่สาธารณะเพราะเขาเคร่งมากๆนะคะ ตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนที่มีแฟนนะคะ ไม่ค่อยจะออกมาข้างนอก เพราะว่าไม่อยากจะโดนเขาว่าหรือว่าไม่อยากจะโดนตราหน้าว่าเราอะค่ะมาทำกฎผิดกฎบ้านเมืองเขาอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ชิน แล้วก็หลาย ๆ คนที่ย้ายมาก็ไม่ชิน แต่ว่าพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็ต้องเข้าใจขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของเขาอะไรแบบนี้เนาะ เออ ก็เลยต้องแบบแบบอยากจะจับมือกันใช่ไหมแล้วก็ตัวจิ้มเอานะคะ จิ้มแล้วก็จิ้มประมาณนี้ทุกคน การที่เขาแบ่งแยกแต่ละที่อะค่ะทุกคน คือมันรวมไปถึง อ่าอย่างเช่นในยิมนะคะ ถ้าเราไปออกกำลังกายที่ยิมสาธารณะค่ะทุกคน ผู้หญิงผู้ชายห้ามใช้ยิมร่วมกันค่ะทุกคน คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดสำหรับวีมากๆนะคะ เพราะว่าจากที่ที่เรามาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ทุกอย่างร่วมกันได้ ก็แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่ประเทศนี้ค่ะมันไม่สามารถใช้ได้ พอเราไปเปิด Member Gym ใช่ไหมคะ คือวีอ่ะก็จะไปกับแฟนใช่ไหมแล้วแบบตอนนั้นนะคะที่อยู่เนี่ยคือเราก็งงมากว่าอ้าวคือจริงๆแฟนเราเป็นเทรนเนอร์ให้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบว่าอยากจะอยู่กับเขาเพื่อให้เขา train เราอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพอเราไปเปิด member เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าโอเค อันเนี้ย you ต้องแยกหญิงชายนะ หญิงก็เล่นได้แค่จิมผู้หญิงแล้วผู้ชายก็เล่นได้แค่ยิมผู้ชายอย่างเดียว ซึ่งเราก็เลยงงมากนะตอนนั้นก็เลยงั้นไม่เล่นแล้วเออเราก็เลยแบบว่าขอเงินคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันแบบว่าค่อนข้างจะแบบช็อกวีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่วีรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะ strange นะคะ เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างจะแปลกสำหรับวีนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาเลยค่ะ ในร้านทำผม ร้านทำเล็บ ร้านซาลอน หรือร้านอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่เป็นร้านความงามของผู้หญิงนะคะ ผู้ชายห้ามเข้าค่ะทุกคน ต่อให้เออเราอะค่ะจะไปนั่งรอก็ไม่สามารถทำได้ค่ะทุกคน คือตรงนี้เขาบอกเลยเขาก็จะมีป้ายเลยว่า no men allowed อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือเอาง่ายๆเนี่ยในร้านเกี่ยวกับเสริมความงามหรือว่าร้านเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงอะค่ะจะไม่สามารถมีผู้ชายอยู่ในร้านนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎที่ strict มากๆสำหรับเขาค่ะ คือมันเคยเกิดขึ้นกับวีนะตอนที่วีอะค่ะกำลังว่ายน้ำอยู่ที่ accommodation ของเรา security อะค่ะเขาต้องแบบว่าให้ช่าง maintenance เนี่ยมาซ่อมอะไรสักอย่างนะคะ แล้ววีอะค่ะก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชิลๆอยู่นะคะเขาก็เดินมาถามนะคะ คนที่ใช้ยิมใช้ใช้สระว่ายน้ำว่าโอเคไหมถ้าจะมี เอ่อ maintenance มาซ่อมณวินาทีนี้ณตอนนี้ที่เรากำลังใช้บริการยิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไล่ถามเลยนะไล่ถามทุกคนเลยว่าอยู่โอเคหรือเปล่าถ้าผู้หญิงคนนึงไม่โอเคคือ maintenance ก็ไม่สามารถเข้ามาซ่อมหรือว่าเข้ามาแบบว่าจับหยิบอะไรได้เลยค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วีรู้สึกว่า อืมก็แปลกเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้หมายถ้าเขาจะมาซ่อมเขามาทำงานก็ก็ให้เขาทำไปดีแต่ว่าแบบเออประเทศเขาอะค่ะค่อนข้างจะเคร่งในเรื่องเรื่องนี้นะคะทุกคนเอ่อต่อไปเลยนะคะที่ตะวันออกกลางเนี่ยวันหยุดของเขาคือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะทุกคนคือเอาง่ายๆมันก็เป็นเรื่องที่วีไม่ค่อยชินอย่างนึงเพราะแบบทุกที่ในโลกก็จะแบบเออหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือที่ตะวันออกกลางเนี่ยเขาจะหยุดวันศุกร์และวันเสาร์คือวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์ในการเริ่มทำงานค่ะทุกคนมันก็จะมีผลกับวีในตอนที่แบบว่าวีไปติดต่องานอย่างเช่นวีจะต้องเข้าออฟฟิศวีจะต้องแบบเอ่อไปแบบเซ็นเอกสารไปสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยวีก็จะแบบเอ้ยวันนี้วันอะไรมันต้องมาคิดก่อนเพราะบางทีแบบเราลืมอ่ะทุกคนด้วยความที่เรามาจากแบบประเทศที่แบบไม่เหมือนกันน่ะเออแล้วมันเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยแบบเออมันก็แปลกสำหรับเราเหมือนกันเนาะซึ่งแบบเราไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ในโลกสักเท่าไหร่นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าวีค่อนข้างจะช็อกมากๆแล้วก็ต่อไปค่ะทุกคนก็คือเอ่อเรื่องของ Holy Month of Ramadan ค่ะทุกคนด้วยความที่เขาอะค่ะเป็นมุสลิมนะคะเขาก็จะมีเดือนที่ถือศีลอดค่ะก็คือ Ramadan นั่นเองนะคะทุกคนคือในเดือนนี้ค่ะทั้งเดือนเลยเขาจะไม่รับประทานอาหารเมื่อพระอาทิตย์ ขึ้นฟ้าค่ะคือเอาง่ายๆเลยเนี่ยตอนที่แบบว่าณเวลาที่มีพระอาทิตย์อยู่บนฟ้านะคะเขาก็จะไม่ทานค่ะคือเขาจะอดไม่ดื่มแม้กระทั่งน้ำค่ะทุกคนคือมันจะเป็นทุกๆเดือนห้าก็ประมาณประมาณช่วงนี้ค่ะที่วีกำลังอัดวิดีโออยู่น่าจะเป็นช่วงรอมฎอนของที่ตะวันออกกลางนะคะคือในรอมฎอนเนี่ยทุกอย่างร้านอาหารร้าน Delivery ก็จะปิดค่ะในตอนในตอนเช้าในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะแล้วก็จะเปิดในตอนพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคนมันแปลกมากๆนะคะแล้วคนที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็อดแบบอดจริงๆเลยนะทุกคนเราก็ไม่เข้าใจว่าอดได้ยังไงเนาะเพราะว่าปกติอะค่ะเราทานข้าวเช้าเดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็หิวอีกแล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยเราก็หิวข้าวเย็นอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะลูกเรือเนี่ยที่ไปบินเนี่ยทำยังไงคือมันก็จะมีลูกเรือกลุ่มนึงที่เขานับถือศาสนาอิสลามนะคะเวลาเขาไปบินวีก็ไม่ทราบว่าเขานับจากอะไรเนาะบางกลุ่มก็เห็นที่ว่าโอเคพอไม่เห็นแสงอาทิตย์เขาก็ทานแต่ว่าถ้าแสงอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราบินผ่านโซนที่แสงอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่เขาก็ไม่ทานแต่บางคนก็บอกว่านับตามเวลาของแบบเออ destination ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่กี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเขาแบบใช้ เอ่อจุดจุดไหนมาตัดสินในตรงนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็คือการที่ถือศีลอดในช่วงรอมฎอนค่ะซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างจะยากแบบยากมากๆเลยนะทุกคนเพราะแบบเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับเขาอะค่ะในที่สาธารณะค่ะเขาก็ไม่ให้เราดื่มไม่ให้เราเคี้ยวไม่ให้เราแบบว่า รับประทานนะคะในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยคือทางสายการบินเนี่ยเขาก็จะมีประกาศเตือนนักท่องเที่ยวเวลาที่แบบมา transit อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่สนามบินเนี่ยว่าตรงนี้มันเป็นแบบเออเดือนรามาดอนนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราดื่มหรือว่าเรารับประทานอะไรในที่ Public เนี่ย strictly prohibit นะคะ ก็คือเขาห้ามแล้วก็เป็นเรื่องที่ strict มากๆสำหรับคนตะวันออกกลางนะคะทุกคน อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ต่างชาติอะค่ะเวลาที่แบบว่ามา transit ที่นี่จะต้องทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีเขานะคะทุกคน และต่อมาเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือเรื่องของอากาศค่ะทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่ตะวันออกกลางหลายๆคนนะคะก็คงจะรู้ว่ามันคือดินแดนแห่งทะเลทรายนะคะ อากาศพี่จ๋าร้อนมากมากจ้าร้อนแบบโอ้โห คือเหมือนกับที่วีเคยบอกไปนะคะ ถ้าเราออกไปข้างนอกค่ะทุกคนจักแร้เปียกจ้าทุกคน คือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องขยับตัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แล้วอากาศมันเป็นอากาศที่แบบร้อนชื้นนะคะทุกคนนะซัมเมอร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ ร้อนมากนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชินสำหรับวี คือเราว่าประเทศไทยเนี่ยร้อนแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังสู้กาตาร์ไม่ได้ที่ร้อนแบบอกจะแตกนะคะ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็รู้สึกว่าร้อนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะคะ กาตาร์ก็ ก็ร้อนเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนมานะคะ ที่เป็น culture shock ของวีเลยก็คือเรามาอยู่ที่เนี่ยค่ะ เรามีพี่ชายเยอะมากๆนะคะ เพราะคนพื้นที่เนี่ยก็จะเรียกเรา sister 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 come here sister do you want this sister do you want that อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า กูมีพี่ชายเยอะเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนอ่าซึ่งตรงนี้ค่ะ เขาจะเรียกเราโดยการใช้คำว่า sister นะคะ คือเหมือนกับโอเค น้องสาวมานี่หน่อย น้องสาวก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบแซวๆเหมือนแบบประเทศไทย เวลาที่แบบมีคนแซวเขาจะผิวปากเขาจะนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าคนที่เนี่ยจะแบบ sister sister แล้วก็จะแบบมองแบบ มองเหมือนเหมือนจะกลืนกินเรานะคะ ซึ่งเวลาเราออกไปข้างนอกคนเดียวอะต้องบอกก่อนทุกคน อันนี้เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก แต่ว่าจะน่ากลัวในการที่เขามองเราเหมือนเขาจะกลืนกินเรานะคะ มองเหมือนกับว่าเออถ้ากูงาบมึงได้กูงาบไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่แบบถ้าเลือกได้นะคะ จะเลี่ยงการออกไปข้างนอกคนเดียวค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อที่วีรู้สึกว่าโอ้โหเป็น culture shock มากๆ แล้วก็ไม่ชินมากๆเวลาใครที่แบบไม่รู้จักเราแบบมาเรียกเราแบบไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้เนาะแล้วมาพูดถึงตรงนี้กันบ้างค่ะทุกคน การปรับตัวนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องที่วีพูดไปแล้วเนี่ยบางอย่างอ่ะมันก็ใช้เวลาปรับตัวง่าย บางอย่างมันก็ไม่ชินและก็ยังปรับไม่ได้เลย ซึ่งตรงนี้เองบอกจริงๆว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเนาะว่าเราจะชินกับสภาพชีวิตแบบนี้เมื่อไหร่ หรือว่าอาจจะไม่ชินเลยอะไรแบบนี้ค่ะ โดยส่วนตัววีเองเนี่ยใช้คำว่าชินเนาะคงจะแบบ ก็ไม่ชินอะตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่ชินอะทุกคนคือใช้คำว่า อยู่กับมันได้ดีกว่าเออแต่ว่าไม่ได้ใช้คำว่าชินนะคะเพราะทุกครั้งอะทุกวันอะที่มีการสวดมนต์ตอนเช้าก็ยังไม่ชินอยู่นะคะทุกครั้งที่แบบว่าเราแบบเออแบบ มีคนมาเรียกว่า sister อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชินนะคะเวลาเมื่อไหร่ที่แบบมีรอมฎอนมาถึงก็ไม่ชินอะทุกคนเออมันก็เลยแบบขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับแบบแต่ละคนมากกว่านะคะทุกคนโอเคนั่นแหละค่ะทุกคนทั้งหมดก็คือสิ่งที่วีเอามาพูดแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเอามาแชร์ในคลิปคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยเนาะคือหรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงค่ะขอให้ได้อะไรจากมันไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนวันนี้ค่ะก็หมดเรื่องที่วีจะมาพูดวันนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้วีได้ทำคลิปสนุกๆครั้งต่อไปค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย